เด้อ มาตำหอม หอมอันนี้ตามจริงต้องซอยเอานี่ แต่ว่าบ่มีอันนี้นะ บ่มีมือจับซอย เลี้ยงงอนเป็นตาไหม ฮ้อน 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 โอ้ เอา อันต่อไปก็แนะนำสากเนาะ อันตามจริงเคาะต้องตำทางนี้ แต่ว่าตอนนี้ อันนี้ตำทางนี้อะ เพราะว่าหอมมันสิบ่แหลกนะ แล้วเด้อ ทอดไข่ มาตอกไข่ใส่ ของอ้ายสิหล่น